ดูใส่สังเกตสายตาไหมเดี๋ยวซูมให้ดูสายตานะ ไม่พอใจเหรอ รอแม่นานใช่ไหม ก็แม่ต้องเก็บห้องเอาที่นอนหนูออกไปตาก แต่ว่าตุ๊กตายังซักให้ไม่ได้ เพราะว่าฟ้ามันครึ้ม อ่ะ ลุกมาสิคะ มา พร้อมแล้วแม่รออยู่ เอาลุกมา <laughs> ทำไมนอนเหนียงปากอะนะ มา เร็ว อ้าว งั้นเปลี่ยนนะ ไม่กินใช่ปะ โอเค แม่เข้าห้องน้ำแล้วนะ ว่าไง พาเพลิน ขนมอยู่ไหนนะ ขนมที่พาเพลินชอบมาอันไหนนะ อันหอมหอมอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว มานี่ก่อน มานี่ก่อน หยุด สวัสดีค่ะ แล้วแม่ เดี๋ยวฟัง แม่ แม่ขอน้องลาพี่จีมา ไปเอาน้องลาพี่จีนะ น้องลาตรงที่นอนหนูมา เดี๋ยวแม่ให้ของอร่อยที่หนูชอบ เอาไป ไปที่น้องลาพี่จีก่อน น้องลานะ น้องลา น้องลา yes เมื่อกี้ไงถูกแล้ว หันมาอีกตัวหนึ่ง ไม่ no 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 นี่นี่นี่หันหลังมา หันหลังมา no หันหลังมา นี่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  yes เออ เก่ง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  ค่อยๆเคี้ยวนะ ไม่ต้องกลืนเข้าไปอีกแบบเมื่อคืนเนี้ย เมื่อคืนหั่นครึ่งให้ นางก็กลืนเข้าไปเลย แล้วก็ติดแขวติดคอ ให้ดูหน่อยไม่แย่งหรอกมันวิ่งหนีแม่โอไม่แย่งกินหรอกอันนี้ไม่ชอบ เออ หมดแล้วเห็นไหมจะให้พี่ๆเขาดูหน่อยว่ามันเคี้ยวยังไง กระโดดหนีแม่ เออ อ่ะรอก่อนนะ ขอเข้าห้องน้ำก่อนปะเอาลงมาถือมา อันนี้หนูถือไม่ได้ หนูถือนั่นหนูถือห้ามพังนะ อ่ะหนูถือดีๆนะ ห้ามพังนะ อ่ะไป ไป มานี่ก่อน เดี๋ยวก่อน รอแป๊บหนึ่ง เออ ไป เอาส่งให้ป๊าก่อนคาดผมอ่ะ เออ เก่งมากก็หนูไปเอาไอ้นี่ ค่ะ อ่ะหนูไปเอาชามหนูอะคะ ป๊าเก็บก่อนเดี๋ยวเลอะเดี๋ยวจะถ่ายงาน อ่ะไปรอในครัวเลย ไปรอในครัว ไปรอดีอย่ากระฟัดกระเฟียดเดี๋ยวเถอะ อ้าวนี่ใส่วิตามิน ใส่ผงไก่อบ เอากินไปเลย เฮ้ย ไม่ต้องหวัดตรงหวัดดีแล้ว ก็เหมือนเดิมนะทุกคน อันนี้คือวันที่ เก้า พฤษภานะคะ หรรษายังไม่มาบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามนะว่าหรรษาอยู่ไหนเนาะ
เจอแม่แอบถ่ายหมาขุด เจอแม่แอบถ่ายหมาขุด โอ้ยหมาจะนอน หมาคืออะไรรู้ป่ะ คืออ้อนขอขนมป๊าไม่ได้ ป๊าขึ้นมาเข้าห้องน้ำก็คาบขนมแล้วป๊าเขาก็ไม่ให้ หมาก็จะหนหวย กินตลอดเวลาได้ไง ไลฟ์สดแม่ก็ให้สติ๊กไปอันเบลเลอร์แล้ว งั้นน้องต้องนอนได้แล้วรู้ไหมคะ รู้ไหม เออ ต้องนอนต้องนอนแล้วจะมาอะไรทั้งวี่ทั้งวันรู้ไหม เออ อ่ะ นอนกับพี่ห่านไปนะ นอนกับพี่ห่านไปเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวแม่จะปลุกหนูไปกินข้าวนะ วันนี้อากาศดีค่ะ อากาศดีเลย อากาศดีเลย เออ ป๊ากลับมาอีกรอบ ป๊าเดินเข้าออกทั้งวันน่ะ แล้วก็ไม่สนใจลูก เออ เออ ทั้งวันน่ะ ลูกก็คาบทั้งวันเหมือนกัน เออ อะไร มาขอดีๆ คาบมาขอดีๆ มาขอดีๆ มาขออนุญาตแม่ดีๆก่อน แม่เผื่อแม่จะเห็นใจ มาลุกมาขอดีๆ ดีแล้วเหรอ หน้ายิ้มได้ไหม เดี๋ยวมาดีๆ มาดีๆ มาตรงนี้ก่อน มาสวัสดีขอก่อน มาสวัสดีขอก่อน ดีแน่ใจ แน่ใจแล้วเหรอ ดีแล้วนะ อีกทีหนึ่ง ดีอีกทีหนึ่ง อ่ะ ไป ให้อนุญาตแล้ว ให้ป๊าแกะให้ ไป อ่ะ ให้ป๊าแกะให้ก่อน มา ไป ป๊าแกะให้หน่อย แล้วยังไง ให้แม่ให้อีกเหรอ เหรอ ยังไงเนี่ย ไม่กินใช่ป่ะ อ่ะ เอาโชว์ โชว์ไม่กินเหรอ เอายังไง กินหรือเปล่า กินหรือเปล่าเนี่ย กินไหม เออ มันไม่กินใช่ป่ะ ยังไง กินป่ะ อ่ะ ไม่กิน เอาหมามันไม่ได้อยากกิน เออ โอเค โอเค แม่โอ๋ก็ไปแบบเสนอมันเอง มันแค่อยากโชว์ อ่ะ มันแค่อยากโชว์ว่ามันมีของกิน ไม่ได้อด ไม่ได้อยาก เออ เห็นไหมป้า มันก็ไม่ให้ป้า เห็นไหม แม่ก็ไม่ให้ โอเค ช่วยพี่เจียวขายของค่ะทุกคน ไม่มีอะไรหรอก ช่วยพี่เจียวขายของ เออ ไม่ได้อยากกินเห็นไหม
เอาให้แม่เอาให้แม่
ไม่อยากกิน ให้ปะล่ะแกให้ปะล่ะ เห็นป่ะไม่กิน เขาจะขายของ โอเค เออ เขาจะขายของให้พี่เจียวเขา เออ เห็นไหม มันไม่ได้ <laughs> สบายตัวละ เช็ดตัวแปรงขน ได้ขนมค่าแปรงขน อันนี้คือตอนเย็นนะ รอบแรก แปรงขนนี่อย่างที่บอกนะ แปรงได้เท่าที่แปรง ตรงไหนแปรงไม่ได้ก็ไม่แปรงช่างแม่ม <laughs> โมโหแปรงแล้วก็อารมณ์เสีย ฝืน ไม่อยากฝืน ไม่อยากทะเลาะกับลูกแล้วอารมณ์เสียค่ะ อ่ะ งั้นลูกก็นอนไป แม่ลงไปกินข้าวก่อน มาริป้าจันผัดกะเพราลูกชิ้นเอ็นหมู พี่ไม้ส่งมาให้ เออ ไปก่อนแล้ว ไปก่อน ไปก่อน กินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวขึ้นมา
ณวันในคลิปนะคะ คุณหรรษายังไม่มาบ้านเรานะทุกคน
<laughs> ดูท่าดิ สบายบือมาก ใส่เสื้อเรียบร้อยแล้วยังไม่ฉี่ เพิ่งจะทุ่มเดียวเอง เดี๋ยวพาไปฉี่ นะ สวัสดีค่ะก่อน อ่ะ ขนมค่าใส่เสื้อ ขนมค่าใส่เสื้อต้องให้ เพราะทำกันมาตั้งแต่เด็กๆ ไม่ให้หมาก็จะงอน อ่ะ มา อีกทีหนึ่ง หมาก็จะงอน หมาก็จะเป็นโรคซึมเศร้านะคะ งั้นก็ต้องให้หมานะ รู้ป่ะ เออ อ่ะ ไป ไปนอนพักก่อน แล้วเดี๋ยวสักพัก อีกครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวพาลงไปนะคะ เออ ไปฉี่กัน เอาตัวไหนลง อ่ะ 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 แม่มอบให้ แม่มอบให้ แม่หา แม่หยิบให้ โอเค ฟางขี้ตาเล็กน้อยนะคะ โอ๊ย มันมืดนะลูก มันมืด เดี๋ยว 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 โอเค ไป ลงไปรอตรงนู้นเลย ไปหาป้าเผือก ได้ยินเสียงป้าจันไม่ได้เลย ไป ไปฉี่ ไปฉี่ นี่ลม ลมฝนเหรอคะ ไปฉี่ตรงไหน เออ นั่นแหละ ป้าต้องส่งลูกค่ะ ไม่งั้นมันจะแถไปหาป้าจันเร็ว มันเห็นป้าจันอยู่ เออ ไป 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 ป้าจันเขาคุยธุระอยู่ เออ ไป อุ้ย ลมแรงมากพะเพลิน เร็ว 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 ลมแรงมากลูก อืม หน่วยนาด นาดหน่วย มา ไม่ต้องดิ่งไป นี่ ไป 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 ต้องตอนขึ้น ดิ่งไปนู้นเลย ดิ่งไปคังเลยไม่ได้ เอาไป อืม เรานี่ตลอดเลยอ่ะ มา มาทางนี้ อ่ะ เชิญ เดี๋ยวแม่จะออกไปปิดไฟข้างนอกก่อน อ่ะ หนูเข้าไปรอข้างในนะ โอเค ภารกิจคืนนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ เช็ดตัว เช็ดตูดแล้วเราก็จะนอนนะคะ เนี่ยน้องหมาเนี่ยขอเออเช็ดตูดแล้วก็นอนแล้วก็ bye bye พี่ๆด้วยคลิปตรงนี้เลยฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ